กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามสวยๆ จักหน่อยเนาะ มื้อนี้ชะนีบ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้ชะนีบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย หากำลังซักผ้าซักแพรแล้ว แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคแน่ มื้อนี้กับมื้อวานนี่ อากาศถือว่าดี ฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะ เพราะว่ามันยังมีอากาศหนาวๆ อยู่ อยู่เฮือนกับแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง แม่ใหญ่จื้นเพิ่นกำลังต่ำหูกอยู่ แม่ใหญ่จื้นเฮาเฮ็ดหยังอยู่น้อ อุ้ย อุ้ย เหยียบบักข้าวเปลือกข้าวสารบ่ละแม่เอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ้าว ยังเปิดกล้องหน้าอยู่ อ้าว ยาย
สบายดีพี่น้อง ต่ำหูก
ยายจะได้จักป่งเลย
ก็ได้ป่งปลาย
ก็ได้ป่งปลายว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย
ข้างนอกก็ยาดอกก็เศร้าเมื่อย แล้วก็ยามัน 3 เดือนก็สาม
3 เดือนบ่
กำหนดมัน 3 เดือน
กำหนด 3 เดือนพุ้นน่ะ โอ้โห พี่น้องว่าซั่น กำหนด 3 เดือน หูกแม่ใหญ่จื้น
ถ้าใจก็อยากแล้วเดือนนี้แหละ
อีแม่สิต่ำผมให้ไผก็
ต่ำผมให้เจ้าแล้ว
ให้ลูกเขยบ่ เออ พี่น้อง ยายจื้นต่ำผมไว้ถ่าเลยเด้อ ไผสิมาจองก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาจองเอาอีเฒ่าเลย <laughs> มาจองเอาอีเฒ่าเลยพี่น้อง เอาอีเฒ่าไปเลี้ยงดู
ยายจื้นต่ำเมื่อยปานนี้แม่เฒ่า ยายจื้นใส่หยังเด้ลูกเขยก็ได้
อ้าวบ่ คือว่าแนวนั้นยาย
เขาอยากได้ก็หาตุ่มเอง
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
ไปสิมาเป็นลูกเขยนะ หาผมมาโลดเด้อ
เอาผม เอาผมยังแม่
ผมกาคน
อู้ พี่น้องเอ้ย ผมกาคน ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นผมกาคนจักเทื่อ อ้า น้องตาลแก่พื้นบ่ เออ เพิ่นแก่พื้น เพิ่นแก่ผู้เดียว
โอ้ย สิไปคนลงก็บ่แม่นน้องคอยได้ มันจะบ่มาน้ำเอื้อยก็ได้
สงสัยเอื้อยคนขึ้นหาดแล้วเอื้อยบ่ได้มานำ
ตาย ตาย ตาย
หรือว่าแนวใด เห็นผู้เดียวเนาะพี่น้อง ซุมเพิ่นสิเฮ็ดถ่านพี่น้องเอ้ย น้องตาลแม่น้องอเนย กับพ่อน้องอเนย สงสัยสิเฮ็ดถ่าน เพิ่นสิขายถ่านเพิ่นว่า บ่มีเงิน บ่มีเงินแล้วเพิ่นสิเฮ็ดนำกันสามคน
เออ
เพิ่นก็สิขายเอาเงินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ่านกระสอบบ่ได้แพงดอก เท่าไหร่
ไม่คนแถวหน้ากันแล้ว
ประมาณ 30 บาทนะแม่ต่อสอบหนึ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่แพง บ่แพงแต่ว่าบ้านนอกบ้านนาเฮามันบ่มีไรหาเนาะ แม่น้องอเนยก็ฮักแบบว่าปีนี้ก็ปลูกอันหมักแตงหมักถั่วก็ซ่าเกินไป แต่ละปีน่ะซ้ำนี่แหละเพิ่นได้ขายได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้นะ
ขายก็พอได้ใช้ได้จ่ายได้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกหั้นแหละ แต่ปีนี้ฮักก็ลงมือมันก็บ่ท่วงบ่ทันเนาะ เพิ่นก็บ่ท่วงบ่ทันพี่น้อ้งเอ้ย
บ่ทันแล วถึงฮอด
เมื่อวานนี่น้องอเนยก็ให้ อยากกินนม อยากกินนมหานมในไสก็บ่มี สินี่เลยไปกอยอัน กอยนมน้องไอคิว ที่ว่ามันเหลือเด่นซื้อมาแล้วน้องไอคิวเพิ่นบ่กิน
เออ
นมแบบนมส่งหั่นน่ะพี่น้อง สนี่ไปเห็นสนี่ก็เลยไปส่งสนามมาให้น้องอเนยกิน พอเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็นอนแค่นี้แต่เพิ่นบ่เลือกน้ม
โอ ยังอยู่บ่
ยังอยู่น้อยหนึ่งแหละของอันน้องไอคิวแบบว่าเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นบ่ได้ถือนมมานะเมื่อนำ
ก็ไปคอยให้
น้ำเพิ่นก็บ่กินเฮาตัวว่าเป็นน้ำบักพร้าวเพิ่นรู้จักพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพิ่นบ่ยอมกิน แต่เก่าว่าน้ำบักพร้าวเพิ่นสิกิน
แต่พ่อจังได้ยินเสียงเพิ่นเว้าหายกันกับผัวเพิ่น
น้องเมื่อได้มัดผมแบบทรงใหม่
พวกให้ผัวเพิ่นหาใหม่
แม่ มัดผมทรงใหม่หน้าแห้งใหญ่ขึ้นคือว่า เปิดเลย ใหญ่กว่าหน้า <laughs> ใหญ่กว่าหน้าแม่ใหญ่จืดพี่น้องเอ้ย ใหญ่จืดมันก็ลำเบิ่งนี่นะ เพิ่นลำเบิ่งทรงผมเฮาซั่นๆ เอ๊ะมื้อนี้อิสนี่มันก็เฮ็ดแปลกๆว่าเพิ่นว่านะ <laughs> แต่เก่าอิสนี่ซึ้งๆซึ้งๆพี่น้องเอ้ย แม่สนี่ เอาเบิ่งใจหูให้แม่ใหญ่จืดก่อน แม่คันมันหนีมื้อน่ะบ่ได้ผัวแล้วนะเขาว่า แม่หนีไป
บ่ได้ก็อย่ามันลูกเอ้ย
บ่ได้ก็บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นยังเด้
อยู่แบบ
ลำบาก
นี้แหละดีที่สุดพี่น้อง
บ่กุ้มบ่กลางกันกับเอาไปกระถูกได้
เพราะว่า อันถูกยากอยู่แล้ว ถูกยากพี่น้อง
เฮาบ่มี
บ่ได้ถูกง่ายได้แหละ
เอากันไปก็ลำบากได้ถูกยากได้
แม่นความ
ถูกจิตถูกใจถูกเบิดสุสิ่งสุอย่างถูก
ถูกบ่ใหญ่ อันนั้นเป็นตาบ่อยากเอาเนาะ
ยังก็เป็นอันถูกแล้วคันบ่มี
เป็นตาบ่อยากเอาอ่ะสั่นที่แท้บ่มีไผเอาหัวเพิ่นนางสนี คือ อันแม่เฮาน่ะเว้าผิดเมื่อวาน เขียนคลิปเขียนผิด FC บอกสนี่ว่าซั่นเขียนคลิปเขียนใหม่แน่ว่าซั่นแม่เฮาสิเขียนเฮาแบบว่าแบบ เอากันแม่เด็กน้อยแบบว่าเอากันหั้นนะแม่ บ้านเฮาก็เอิ้นว่า เอากันเนาะ
อืม
แต่ว่าบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าดูแลกันหั้นเด้มันเว้าผิดแบบนี้
<laughs>
สนี่ก็ เพิ่นว่าเขียนคลิปตกใจบ่เลยสนี่ก็มานั่งคิดตกใจหยังเด้สนี่ว่าคือว่าเขียนว่าครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งน่าสงสาร อันเด็กน้อยสามคนเอากันสนี่ก็ว่าอย่างนี้สนี่ยังคิดบ่พออีกได้ วันนี้มี FC อีกอันท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสนี่เขียนว่าดูแลกันว่าซั่นเฮ้อสนี่ไปคิดได้สนี่ก็น้องนัดหัวจะสิตายพี่น้องเอ้ยไว้แอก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 อยู่บ้านเฮาเอิ้นเอากันน่ะคือแบบดูแลกันหั่นแหละแบบความหมายมันต่างกันหั่นเด้
คือกันกับแม่ ยายจีนห้องแล้วบูมเอาน้องเลยเด้อบูมมัน
เออเอาน้องนี่เด้อบูมหั่นเด
เอาน้องเลยเด้อกิ๊ก
้ เออแบบนั้นละแม่
ไปเอาอาเนยแก้มบุ้มเอาอาเนย
อาเนยมาแต่ไสอาเนย <laughs> แล้วมาแต่ไส ฮะ นอนหลับ โอ้ยนอนหลับบ่คือหยังมาซะ บ่กี่ตัวกันนี่หว่านอนหลับเพราะว่า หึ เอาน้องอาเนยนำพี่น้องแม่เพิ่นบ่อยู่พ่อเพิ่นบ่อยู่
นั่งลูกหละ
มากะ ลุงเอ๊ะแบบได้
แก้มบุ้ม บุ้ม
อยู่เทิงอยู่เทิงอยู่เทิงเฮือน
บ่ได้ย่างปานนี้ได้
ย่างแล้ว
ขึ้นแล้วบ่
ก็อยู่เทิงเฮือนนะเมื่อกี้เห็นอยู่เทิงเฮือน
บุ้ม ดิโด้นะมาให้น้องดูดน้ำเด้อลูกปั้นกันดูดเด้อปั้นทางในน่ะ ไปกวาดบังดูเกิบเห็นเกิบบ่
บ่อันเฮือนถ้าตุ๊กตาขายเพออยู่ซะ
บ่บ่บ่
บ่ได้ขายบ่แม่ บ้านเฮาบ่มีไผขายเพอเลยเนาะ คือว่าละขายก็บ่ดีบ้าน13หลังคาเฮือนไผสิไปกินคุมื้อคุมื้อเนาะแม่เนาะ บ่มีไผกินคุมื้อคุมื้อดอก อันเนย อันเนยไปสบายดีป้าลุงอยู่ลุ่มผู้ป้าลุงบ่เห็น โอ้ยหลานสาวก็สบายดีป้าลุง
หืม หืม เอ้ยแม่เจ้าก็อยู่โคกอยู่ป่าพุ่นลูกเอ้ย อย่าให้เด้อ แม่สิตำหู
อย่าหายเด้อแม่ยายจืดมาพี่น้อง
เออล่ะ
แม่เป็นอะไร จะเจ็บแอวยังเจ็บเจ้า
คือเก่า
บ่ดีเลยบ่แม่ ห้ามกินเค็มเด้อ เพิ่นว่าบ่ให้กินเค็ม แบบทางไทยก็สิเอิ้นว่าอิหยังก็โรคไตนะพี่น้อง แต่ว่าทางลาวเขาเอิ้นแบบโรคอัน ว่าไขลังเป็นน้ำ เพราะว่าเอิ้นต่างกัน ยามแล้งพี่น้องเอ้ย ยามแล้งก็จักสิไปหาหยังเฮ็ดหยัง ฮะ พี่น้อง ลายผมแม่ใหญ่จื้นงามบ่พี่น้อง นี่ ลายผมยายจื้น
งามบ่ แต่ตื่นนอนมา
สากคมไว้แม่ เป็นยังเขียดน้อยมาแลง มาแลงเขาสิเป็นยังเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย ยังเขียดน้อยมาแกงก่อน
ไปหาสาก
คันอากาศร้อนน่ะเป็นยังได้อยู่ได้พี่น้อง เขียดน้อย
คันไป
แต่คันอากาศหนาวนอนบ่ได้ แม่แดดออกมา อันนี้สิเป็นต้นมะขามหวาน ต้นมะขามหวานแม่ใหญ่จื้น
โอ้ย แม่ไปชิมมันตัว
หวานจ่วยๆ บ่ยาย
เอ้ย จะรับตา
หวานหรือส้ม รับตาน่ะ
ส้ม
หวาน
ซิมมันนะกว่า คือซิมหมากเหิมมันบ่
ซิมหมากเหิมมันหวาน
คือว่าส้มส้ม
เอาซิมหมากเหิม คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่จื้นต่ำหูก